ฟังให้ดีผู้หญิงคนนี้แต่งงานกับชายชราเพราะหวังชีวิตที่สุขสบายแต่เธอกลับเจอความจริงบางอย่าง ที่อาจทำให้คุณไม่กล้าไว้ใจคนที่นอนข้างๆอีกเลย เรื่องราวนี้อาจเตือนใจคุณว่าแม้แต่คนที่ดูอ่อนแอและใกล้ตาย ก็อาจซ่อนแผนการที่น่ากลัวไว้ตลอดมา อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน เพราะเรื่องนี้อาจทำให้คุณต้องกลับไปมองสามีหรือภรรยาของตัวเองใหม่อีกครั้ง หญิงสาวชื่อดาวเรือง เธอเติบโตในครอบครัวยากจน แม่ของเธอล้มป่วยพ่อเสียชีวิตไปนานแล้ว ชีวิตเธอเต็มไปด้วยความกดดันและความฝันที่ไม่เคยเป็นจริง วันหนึ่งเธอได้รับข้อเสนอ จากชายชราคนหนึ่งชื่อคุณประกิต เขารวยมีคฤหาสน์หลังใหญ่และทรัพย์สินมากมาย แต่เขากำลังป่วยหนัก คุณประกิตบอกว่าเขาอยากแต่งงานกับเธอ เพื่อดูแลเขาในช่วงสุดท้ายของชีวิต และหากเธอซื่อสัตย์จะยกมรดกทั้งหมดให้ ดาวเรืองลังเลอยู่พักใหญ่ แต่สุดท้ายเธอยอมตกลง เพื่อแม่เพื่อชีวิตใหม่ งานแต่งจัดขึ้นในคฤหาสน์หลังใหญ่ เธอสวมชุดไทยสีทองผมถักงามเรียบ แต่ภายในใจเธอสั่นไหว คฤหาสน์เงียบราวกับไม่มีชีวิต ทุกห้องตกแต่งด้วยของเก่า ภาพถ่ายเก่าและกลิ่นไม้สัก มันสวยแต่ให้ความรู้สึกวังเวง คืนแรกหลังแต่งงานดาวเรืองนอนบนเตียงไม้แกะสลัก คุณประกิตนอนหลับนิ่งอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า เสียงลมหายใจของเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน รุ่งเช้าเธอตื่นขึ้นมาพบว่าเขานอนนิ่ง ใบหน้าเขาซีดขาวมือเย็นเฉียบ เขาไม่หายใจ เธอรีบเรียกคนใช้ แต่ไม่มีใครตอบ ทั้งบ้านเงียบราวกับถูกกลืนโดยความตาย เธอเริ่มร้องไห้มือสั่น จับโทรศัพท์จะโทรแจ้งโรงพยาบาล แต่สายขาดไฟดับ เสียงฝนเริ่มตกด้านนอก ฟ้าร้องกึกก้อง เธอวิ่งไปเปิดประตูห้อง แต่ทุกบานถูกล็อกจากด้านนอก เธอกลับไปที่เตียง ศพของคุณประกิตยังคงนอนนิ่ง จู่ๆดวงตาของเขาลืมขึ้น ดาวเรืองกรีดร้อง เขายิ้ม ยิ้มกว้าง เย็นชา เขาพูดว่า ในที่สุด ความจริงของเธอก็เผยออกมา ดาวเรืองถอยหลังทันที หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอพูดไม่ออกร่างสั่นไปทั้งตัว คุณประกิตลุกขึ้นจากเตียงช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระดูกขยับดังกรอบแกรบในความเงียบ ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในใจเธอ เธอเสียใจที่ฉันยังไม่ตายใช่ไหม น้ำเสียงของเขาเรียบแต่เยือกเย็น ราวกับมีบางอย่างซ่อนอยู่ในถ้อยคำ ดาวเรืองกลืนน้ำลาย พยายามตั้งสติ เธอพูดว่าไม่จริงค่ะฉันแค่ตกใจ คุณประกิตหัวเราะ หัวเราะเบาๆแต่เต็มไปด้วยความหลอน ฉันแค่แกล้งตายเพื่อจะได้รู้ว่าเธอรักฉันหรือรักเงินฉันกันแน่ แสงฟ้าแลบสว่างเข้ามาในห้อง ส่องให้เห็นเงาของเขายืดยาวบนผนัง ราวกับเงาของปีศาจ แล้วเธอร้องไห้เพราะฉันตายจริงๆใช่ไหม เขาถามอีกครั้ง เสียงเข้มขึ้นทีละนิดทีละนิด ดาวเรืองพยายามตอบ แต่คำพูดของเธอติดอยู่ในลำคอ มีเพียงเสียงหายใจทีๆและน้ำตา เขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำมันสมุนไพรโบราณจากร่างเขาเริ่มอบอวล กลิ่นนั้นแรงขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าหรือเธอร้องไห้ เพราะแผนทั้งหมดของเธอพังทลาย เขายกมือขึ้น ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่แก้มของเธอ ดาวเรืองสะดุ้ง เธอผลักเขาออก แต่เขากลับหัวเราะเสียงดัง ไฟในห้องสว่างขึ้นกระทันหัน พร้อมกับเสียงกริ่งประตูบ้านดังขึ้น เธอหันไปมองทันที เสียงนั้น ดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า กริ่งดังซ้ำ ฮ่าฮ่าไม่มีใครอยู่ที่หน้าบ้าน แต่ประตู เปิดออกเองอย่างช้า ฮ่าฮ่าลมเย็นจัดพัดวูบเข้ามาในห้อง ม่านปลิวสะบัด เทียนที่ตั้งอยู่ริมหน้าต่างดับลงทีละเล่ม ดาวเรืองก้าวถอยหลัง มือของเธอสั่น ดวงตาจับจ้องไปยังประตูที่เปิดค้างอยู่ คุณประกิตยังคงยืนอยู่ รอยยิ้มของเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึม แววตาไม่ใช่แค่อ่านใจแต่เหมือนจะเจาะทะลุจิตวิญญาณ เธอรู้ไหมว่าฉันไม่ได้แค่แกล้งตาย เสียงเขาต่ำลึกราวกับมาจากใต้พื้นดิน ฉันต้องแน่ใจว่าเธอไม่ได้วางแผนจะกำจัดฉัน เขาก้าวเข้าใกล้อีก ทุกย่างก้าวของเขาทำให้พื้นไม้ส่งเสียงดังเอียด ดาวเรืองหันหลัง พยายามจะวิ่ง แต่ขาของเธอหนักราวกับถูกถ่วง เสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นล่าง คล้ายเสียงขูดกับไม้ ลากยาวและหนัก เธอกรีดร้อง มีใครอยู่ไหม เสียงของเธอกระแทกกับกำแพงหนาแต่ไม่มีคำตอบ คุณประกิตพูดเสียงแผ่ว ไม่ต้องเรียกใครทั้งบ้านนี้มีแค่เธอกับฉัน เธอหอบหายใจแรง เธอพยายามหาทางออก แต่ประตูทุกบานถูกล็อกแน่น ภาพในหัวของเธอไหลย้อนกลับ คำพูดของเขา รอยยิ้มของเขา ศพของเขาเมื่อไม่กี่นาทีก่อน เขายังมีชีวิตอยู่หรือ หรือบางสิ่งอื่น ที่เธอยังไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อย ขณะนั้นเอง เงาดำเคลื่อนผ่านกระจกหน้าต่าง ไวมากแต่มองเห็นได้ชัด ดาวเรืองก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่าจังหวะหัวใจดังในหูเหมือนกลองรัว เธอหันไปมองคุณประกิตอีกครั้ง แต่เขาหายไปจากที่เดิมแล้วดาวเรืองยืนตัวแข็ง ดวงตากวาดมองไปรอบห้อง เธอไม่รู้ว่าเขาหายไปทางไหน พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่นเบา ฮ่าฮ่าเสียงลมหายใจบางอย่างดังจากด้านหลัง ช้าหนักและใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าเธอหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงผ้าม่านที่ปลิวไหวกับเงาที่ขยับอยู่ในมุมห้อง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้น เธอคิดว่าจะหลอกฉันได้ง่ายๆหรือ เสียงนั้นอยู่ใกล้แค่หลังใบหู ดาวเรืองกรีดร้อง ถลาไปทางประตู มือพยายามหมุนลูกบิดแต่แน่นราวกับถูกตรึงด้วยเหล็ก แสงไฟทั้งบ้านดับลงพร้อมกัน ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ เธอก้าวถอยช้า ฮ่าฮ่า พยายามไม่หายใจเสียงดัง หัวใจเธอเต้นเร็วเกินควบคุม ทันใดนั้น มือหนึ่งคว้าเข้าที่ข้อเท้าของเธอ จากใต้เตียง เธอล้มลงกับพื้น พยายามดิ้นสุดแรง ขณะที่มือเย็นเฉียบลากเธอเข้าไปใต้เตียงทีละนิ้ว เธอกรีดร้อง เล็บขูดกับพื้นไม้ เสียงหัวเราะของคุณประกิตดังจากทุกทิศทาง ไม่ใช่แค่เสียงเดียว มีอีกเสียงหนึ่ง หัวเราะแบบเดียวกันแต่แหลมกว่า โหดกว่า และดาวเรืองก็ได้เห็นมัน ใต้เตียง มีเงาร่างอีกเงาหนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ร่างนั้นสูงใหญ่ผิดธรรมชาติ ดวงตาแดงเรืองในความมืด ผิวหนังหยาบเหมือนหนังสัตว์ที่แห้งกรัง มันยิ้ม ยิ้มกว้างเกินใบหน้า ฟันแหลมเรียงเป็นแนวคล้ายใบมีด มือของมันยังคงจับข้อเท้าดาวเรืองไว้แน่น เล็บยาวสีดำเจาะเข้าผิวเนื้อ เลือดอุ่นไหลซึมออกมา เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงสะท้อนในห้องเหมือนกระทบผนังร้อยครั้ง แต่ไม่มีใครมาช่วย คุณประกิตยืนอยู่อีกมุม ในมือเขาถือเทียนเล่มหนึ่ง แสงสว่างจากเปลวเทียนเผยให้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้า เธอเห็นมันแล้วสินะ เขาพูดเบา ฮ่าฮ่า แต่ทุกคำฟังชัดเจนเหมือนกระซิบข้างหู มันคือผู้พิทักษ์มรดกของฉัน มันรู้ว่าใครซื่อสัตย์และใครแสร้งทำ ดาวเรืองดิ้นสุดแรง เธอคว้าขาเตียง พยายามดึงตัวเองกลับขึ้นมา แต่แรงของเงาร่างนั้นมหาศาล มันกำลังลากเธอเข้าไปลึกขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เหมือนใต้เตียงไม่มีพื้นมีแต่ความว่างเปล่าดำมืด เสียงหัวเราะของมันเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมสูง เหมือนเสียงเด็กหลายคนพูดพร้อมกัน ไม่เป็นภาษา คุณประกิตก้าวเข้ามาใกล้ เทียนในมือส่องหน้าของเขาให้เห็นชัด ใบหน้าไม่แสดงความกลัว มีเพียงความเย็นชาและสายตาที่จับจ้อง นี่ไม่ใช่บททดสอบเรื่องความรักอีกต่อไป แต่มันคือบทลงโทษสำหรับคนที่คิดทรยศ ดาวเรืองร้องไห้ เสียงสะอื้นสถานไปทั้งห้อง น้ำตาไหลปนเลือดจากข้อเท้า เธอร้องขอชีวิต ขอให้เขาหยุด ขอให้ปล่อย แต่คุณประกิตไม่ตอบ เขาเพียงยืนมองเธอ ราวกับกำลังเฝ้าดูละครฉากสุดท้าย ใต้เตียงกลิ่นเน่าเหม็นเริ่มโชยขึ้น เหมือนซากศพที่ถูกซ่อนไว้เป็นปี กลิ่นนั้นแรงขึ้นทุกวินาที ร่างปีศาจดึงเธอจนครึ่งตัวหายเข้าไป ขาเธอเตะไปทั่ว เล็บขูดกับพื้นเสียงดังจนแสบหู เสียงหนึ่งดังขึ้นจากในเงามืด เสียงของผู้หญิง แหบพร่าและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ออกไปออกไปก่อนที่มันจะสาย ดาวเรืองตัวแข็ง เธอพยายามมองเข้าไปใต้เตียง แต่เห็นเพียงเงาอีกเงา เงาของผู้หญิงในชุดเจ้าสาวเก่า ฮ่าฮ่าผิวซีดขาวปากฉีกถึงหู ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ใบหน้าคล้ายกับเธออย่างน่ากลัว คุณประกิตพูดขึ้นช้า ฮ่าฮ่าเธอไม่ใช่คนแรก และจะไม่ใช่คนสุดท้าย เงาร่างใต้เตียงเริ่มหัวเราะอีกครั้ง เสียงนั้นดังก้องราวกับมาจากใต้พื้นโลก พร้อมกับมืออีกหลายมือยื่นออกมาจากความมืด พวกมันคว้าตัวเธอ ดึงพร้อมกัน เหมือนหลุมดำที่ไม่มีทางหนี ดาวเรืองกรีดร้องเสียงสุดท้าย ก่อนร่างของเธอจะถูกกลืนหายไป เหลือเพียงความเงียบและรอยเลือดที่พื้นไม้คุณประกิตยืนเงียบ จ้องมองจุดที่เธอหายไป แสงเทียนในมือเริ่มสั่นไหว เปลวไฟโยกตามลมวิวที่พัดผ่านมา เขาหลับตาช้า ฮ่าฮ่าสูดลมหายใจลึก ก่อนจะพูดเสียงแผ่ว เธอเลือกเอง ใต้เตียงกลับมาเงียบสนิท ไม่มีเสียงไม่มีเงา ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เลือดหยดหนึ่ง ไหลจากขอบเตียงลงพื้น หยดลงบนรองเท้าของเขา คุณประกิตเช็ดมันออกเบา ฮ่าฮ่าก่อนจะหมุนตัวเดินออกจากห้อง เสียงเท้าเขากระทบพื้นไม้ ดังช้าหนักและมั่นคง เขาเดินผ่านทางเดินยาวของคฤหาสน์ผ่านภาพถ่ายเก่าๆบนผนัง ภาพของหญิงสาวมากมาย สวมชุดเจ้าสาว ยืนเคียงข้างเขาในวันแต่งงาน แต่ทุกภาพ ใบหน้าของหญิงสาวถูกขูดด้วยเล็บ เป็นรอยลึกจนเห็นพื้นกระดาษ เขาอยู่ที่บันได มองขึ้นไปยังชั้นบนสุด รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า ถึงเวลาต้องเตรียมงานแต่งครั้งใหม่แล้ว แสงเทียนดับลงทันทีคฤหาสน์ทั้งหลังกลับสู่ความมืด และเสียงกริ่งประตูหน้าบ้าน ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกริ่งดังซ้ำ ช้า สม่ำเสมอ ราวกับใครบางคนยืนกดไว้นาน คุณประกิตไม่รีบตอบ เขาเดินลงบันไดอย่างสง่างาม มือยังคงถือเชิงเทียนแม้ไร้เปลวไฟ แสงฟ้าผ่าข้างนอก สว่างวาบผ่านกระจกบานสูง เผยให้เห็นเงาคนยืนอยู่หน้าประตู ร่มสีดำ รองเท้าส้นสูง เธอยืนตรง ท่าทางมั่นใจ แม้สายฝนจะกระหน่ำใส่ทั้งร่าง คุณประกิตเปิดประตูช้า ฮ่าฮ่า บานประตูไม้หนาหนัก ส่งเสียงครืดดังก้อง หญิงสาวคนใหม่ยิ้ม ใบหน้าของเธออ่อนหวาน ตาโตเป็นประกาย ริมฝีปากแดงสดไม่สั่นแม้ฝนจะเย็นเฉียบ สวัสดีค่ะฉันชื่อมาริกา ฉันได้รับจดหมายเชิญงานแต่งจากที่นี่ คุณประกิตยิ้มตอบ แววตาเป็นประกายวาว ราวกับพบสิ่งล้ำค่าอีกครั้ง ยินดีต้อนรับมาริกา เธอมาก่อนเวลาเล็กน้อยแต่นั่นก็แปลว่าเธอพร้อม หญิงสาวก้าวเข้ามาในคฤหาสน์ ประตูปิดลงช้าๆด้านหลัง เสียงล็อกประตูดังชัดเจน แม้ไม่มีใครแตะต้อง เสียงฝนภายนอกค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงเสียงนาฬิกาโบราณบนผนัง ที่เดินช้า ฮ่าฮ่า ติ๊กตอกติ๊ก ตอก และบนชั้นสอง ใต้เตียงไม้แกะสลักเดิม เสียงกระซิบของหญิงสาวคนก่อน ยังคงดังแผ่วอยู่ในเงามืด ไม่ใช่เพื่อขอความช่วยเหลืออีกต่อไป แต่เพื่อเตือน หนีไป ก่อนที่เขาจะพาเธอไปแทนที่ฉัน มาริกาชะงักเล็กน้อย ขนบนแขนลุกซู่ เธอหันไปมองชั้นสอง แม้จะไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่รู้สึกได้ว่ามีสายตาจ้องมอง คุณประกิตยิ้มอ่อน ข้างบนมีแต่ของเก่าๆอย่าไปใส่ใจ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูห้องชุดเจ้าสาว เธอยิ้มตอบ แต่ในใจเริ่มสั่น เสียงกระซิบยังคงสะท้อนในหัว มันไม่ใช่เสียงลม มันคือเสียงจริง ฮ่าฮ่า พวกเขาเดินผ่านโถงยาว โคมไฟคริสตัลสว่างจางๆเหนือศีรษะ ภาพวาดบนผนังเหมือนมองตามเธอทุกย่างก้าว เงาในกรอบกระจกดูขยับ แม้ไม่มีลม มาริกากำลังจะถาม แต่บางอย่างในสีหน้าของคุณประกิตทำให้เธอเลือกเงียบ เลือกรอ เลือกรู้ทีหลัง พวกเขาหยุดที่หน้าห้องไม้สลักบานใหญ่ กลิ่นสมุนไพรจางๆลอยมาอีกครั้ง เหมือนกลิ่นห้องคนป่วยผสมกลิ่นดินเปียก ที่นี่ คือห้องที่เธอจะอยู่หลังแต่งงาน เขาเปิดประตูให้เธอ ภายในห้อง เตียงไม้สักโบราณตั้งตระหง่าน ผ้าปูสีขาวสะอาด ดอกกุหลาบแดงวางเรียงบนหมอน แต่ที่ปลายเตียง มีรองเท้าผู้หญิงวางอยู่คู่หนึ่ง เปียกน้ำ เปื้อนดิน และมีรอยเลือดแห้งกรังติดอยู่ตรงส้น มาริกาหันไป แต่คุณประกิตไม่ได้อธิบายอะไร เขาเพียงยิ้มและพูดเบา ฮ่าฮ่า พักเธอคืนนี้จะเป็นคืนยาวนาน แล้วเขาก็ปิดประตู เสียงกลอนดังแกรก มาริกายืนอยู่ในห้องเพียงลำพัง แสงไฟค่อยๆมืดลง เงาใต้เตียงเริ่มขยับอีกครั้ง และเสียงกระซิบก็กลับมาใหม่ อย่าหลับตามันจะมาเมื่อเธอไม่มอง มาริกากลืนน้ำลาย เธอก้าวถอยหลังช้า ฮ่าฮ่า มองไปรอบห้องที่เงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง เสียงกระซิบยังดังอยู่ เบาแต่ชัดเจน เหมือนดังจากข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ ถ้าเธอหลับตามันจะอยู่ตรงหน้า เธอพยายามเปิดไฟ แต่สวิตช์ไม่ตอบสนอง ไฟในห้องดับสนิท มือของเธอสั่น เธอเอื้อมไปคว้ารองเท้าที่เปื้อนเลือดมันยังชื้นอยู่เหมือนเพิ่งถูกใส่ เมื่อไม่นานมานี้เสียงใต้เตียงเริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงกระซิบอีกต่อไปแต่เป็นเสียงหายใจหนักช้าลึกเหมือนสัตว์ขนาดใหญ่ที่หลับอยู่มาริกาค่อยๆก้มลงมองลอดใต้เตียงเมื่อสนิท แต่เธอรู้มีบางสิ่งขยับอยู่ในนั้นแสงฟ้าผ่าจากนอกหน้าต่างสว่างวาบชั่วขณะ และในวินาทีนั้นเธอเห็นดวงตาสองคู่จ้องกลับมาไม่กระพริบเธอผงะล้มลงกับพื้นรีบถอยหลังจนหลังชนตู้เสื้อผ้าเสียงใต้เตียงเปลี่ยนเป็นเสียงเลื้อยๆช้าๆเหมือนบางอย่างกำลังคลานออกมาเธอกำหมัดแน่นหัวใจเต้นเร็วจนเจ็บหน้าอกเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากทุกมุมของห้องไม่ใช่เสียงของคุณประกิตไม่ใช่เสียงของผู้หญิงก่อนหน้าแต่เป็นเสียงของใครบางคนที่อยู่ที่นี่มานานมากแล้วมาริกาหายใจแรงเธอรู้แล้วนี่ไม่ใช่บ้านไม่ใช่คฤหาสน์แต่มันคือหลุมฝังศพของผู้หญิงทุกคนที่เดินเข้ามาด้วยคำว่าเจ้าสาวเงานั้นคลานออกมาช้า ฮ่าฮ่า แสงฟ้าผ่าอีกครั้ง เผยให้เห็นร่างที่ผิดรูป ข้อต่อบิดเบี้ยว หัวเอียงจนชิดไหล่ ผมยาวรุงรังคลุมใบหน้า แต่มาริการู้ ว่ามันกำลังจ้องเธอ อย่างหิวกระหาย เธอกรีดร้อง เสียงก้องสะท้อนในห้อง เธอวิ่งไปที่ประตู ทุบมันด้วยมือทั้งสองข้าง ช่วยด้วยใครก็ได้เปิดประตูให้ฉัน ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเงียบและเสียงคลานใกล้ขึ้น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง แต่ตอนนี้มันไม่ได้มาจากเงาใต้เตียง มันมาจากรอบตัวเธอ จากกำแพง จากพื้น จากเพดาน เธอก็เหมือนคนอื่น โลภซ่อนความกลัวไว้ใต้รอยยิ้ม เขารู้ตั้งแต่แรก มาริกาทรุดลงกับพื้น เธอปิดหู น้ำตาไหลพราก เธอพึมพำ ฉันแค่อยากมีชีวิตใหม่ ประตูเปิดออกในวินาทีนั้น ไม่มีเสียง ไม่มีมือเปิด มันแง้มออกเอง ทางเดินยาวมืดสนิท แต่มาริกาไม่มีทางเลือก เธอลุกขึ้น ก้าวออกจากห้อง ด้วยหัวใจที่สั่นสะท้าน แต่เมื่อเธอหันหลังกลับไปมอง ห้องนั้นไม่มีอีกแล้ว เหลือเพียงผนังไม้ปิดทึบ ราวกับไม่เคยมีประตูอยู่ตรงนั้นเลย และเธอเพิ่งรู้ ว่าเธอไม่ได้เข้าไปในห้องนั้น แต่เธอถูกดูดเข้าไป โดยสิ่งที่เธอไม่ควรพบเจอ และตอนนี้ มันยังไม่จบ เธอเพิ่งเริ่มเดิน ในคฤหาสน์ที่ไม่มีทางออก มาริกาก้าวถอยหลัง มือไล้ไปตามผนังไม้เย็นเยียบ หวังจะหาช่องกลอนรอยร้าว แต่ผนังนั้นแข็งแน่นราวกับหล่อมาจากหิน เสียงฝีเท้าเริ่มดังจากปลายทางเดิน ช้าหนักหนึ่งก้าวแล้วหยุด หนึ่งก้าวแล้วหยุด เธอกลั้นหายใจ พยายามมองฝ่าความมืด แต่ไม่มีแสง แม้แต่เงาก็ไม่มี แต่เสียงนั้นใกล้ขึ้น ก้องไปทั่ว ดังกว่าเสียงหัวใจเธอที่เต้นรัว เธอหมุนตัว วิ่งกลับทางเดิม แต่เจอกับบันได บันไดไม้ที่ไม่เคยเห็นเมื่อครู่ มันทอดยาวลงไปข้างล่าง ลึก ไม่มีจุดสิ้นสุด เธอไม่มีทางเลือก ข้างหลังยังมีเสียงฝีเท้า ข้างหน้ามีเพียงทางลง มาริก้าสู่ขั้นแรก ไม้ใต้เท้าร้องเอียด เหมือนจะหักทุกเมื่อ เธอก้าวต่อก้าวต่อ ลึกขึ้นทุกที แต่เสียงฝีเท้าก็ยังตามมา แม้เธอจะเร่งฝีเท้าขึ้น ในความมืดนั้น เธอเริ่มได้กลิ่น กลิ่นเหล็กสนิม กลิ่นเลือด กลิ่นของความเน่าที่เหมือนเคยสูดมาก่อน เธอหยุดทันที ด้านหน้าคือประตูเหล็กบานใหญ่ มีสนิมจับแน่น แต่มีเสียง เสียงผู้หญิง พูดแผ่ว ฮ่าฮ่า คล้ายกำลังกล่อมเด็ก มาริกาแนบหูฟัง เสียงนั้นค่อยๆชัดขึ้น มันจะพาเธอไป ถ้าเธอเปิดประตูนี้ เธอจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอถอยหลัง แต่บันไดที่ลงมากลับหายไป เหลือเพียงพื้นปูนเย็นเยือก ไม่มีทางเลือก ไม่มีแสง และไม่มีใครจะช่วยเธอได้อีกแล้ว มือของมาริกาสั่น เธอยื่นไปแตะลูกบิดสนิมเขรอะ มันเย็นจัด จนปลายนิ้วชา เสียงจากหลังประตูหยุดลงทันที ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง หนักหน่วง จนเธอแทบไม่ได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง เธอสูดลมหายใจลึก แล้วเปิดประตูออกช้า ฮ่าฮ่า เสียงโลหะเสียดสีกรีดแก้วหู กลิ่นเหม็นคาวทะลักออกมาทันที แรงหนักเหมือนระเบิดอัดอากาศเน่าใส่หน้าเธอ ข้างในคือห้องกลวงขนาดใหญ่ มืดมิดมีเพียงแสงแดงสลัวจากพื้น คล้ายลาวาที่ไหลช้าๆใต้กระจกบาง และกลางห้อง มีเตียงโลหะหนึ่งตัว วางอยู่เดี่ยว ฮ่าฮ่า บนเตียงมีร่างของหญิงสาว นอนนิ่งใส่ชุดเจ้าสาวฉีกขาด มาริกาค่อยๆเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรง ขาทั้งสองข้างหนักราวกับหิน แต่เธอก็ขยับทีละก้าว พอถึงข้างเตียง เธอเห็นหน้าของหญิงคนนั้นชัดขึ้น ใบหน้าเหมือนเธอ เหมือนเธอทุกอย่าง ริมฝีปากแห้งแตก ตาเปิดเพียงครึ่ง แต่ทันใดนั้น ดวงตานั้นกลอกมามองเธอ มาริกาผงะ แต่ร่างนั้นยังไม่ขยับ มีเพียงเสียงเบา ฮ่าฮ่า เล็ดลอดจากปากแห้งผาก ฉันเคยเป็นเธอ และเธอกำลังจะเป็นฉัน มาริการ้องออกมา หันกลับจะวิ่งหนี แต่ประตูเหล็กปิดลงแล้ว เงารอบห้องเริ่มขยับ ผนังห้องหายใจช้า ฮ่าฮ่า เหมือนมีชีวิต และเสียงใหม่ดังขึ้นในหัวเธอ เสียงที่เธอไม่เคยได้ยิน แต่รู้ทันทีว่าเป็นใคร เสียงของคฤหาสน์นี้เอง ยินดีต้อนรับเจ้าสาวคนใหม่ พิธียังไม่เริ่มเลยนะ มาริกาตัวแข็ง หัวใจเต้นทีรัว เธอกัดฟันแน่น พยายามหาทางหนี แสงสีแดงจากพื้นเริ่มกระพริบ เหมือนชีพจร เต้นตามจังหวะหัวใจเธอ เงารอบห้องไหลรวมกัน กลายเป็นรูปร่างมนุษย์ สูง ผอม ไร้ใบหน้า พวกมันค่อยๆเดินเข้ามา ล้อมรอบเธอช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระซิบกลับมา ดังจากทุกทิศ อยู่กับเรา ที่นี่คือบ้านของเธอแล้ว ไม่มีใครออกไปได้ มาริกาถอยหลัง จนชิดเตียงที่มีร่างเหมือนเธอนอนอยู่ มือของร่างนั้นยื่นมาจับแขนเธอ นิ้วเย็นเยียบ แรงบีบแน่น เธอพยายามดึงออก แต่แรงนั้นแน่นราวกับเหล็กกล้า ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้น เงารอบตัวหยุดนิ่ง เงยหน้ามองต้นเสียงพร้อมกัน มาริกาหันไป และเห็นคุณประกิตยืนอยู่กลางประตูเหล็กที่เปิดออกมาเงียบ ฮ่าฮ่าเขาสวมสูทดำสนิท ดอกกุหลาบแดงปักที่อกเสื้อ ใบหน้าสงบนิ่ง ดวงตาไร้อารมณ์ เขาก้าวเข้ามา ช้า มั่นคง เงาเบื้องหน้าแหวกทางให้เขาเดิน มาริกามองเขา น้ำตาเอ่อเต็มตา ได้โปรด ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ คุณประกิตหยุดตรงหน้าเธอ ก้มลงช้า ฮ่าฮ่า กระซิบใกล้หู ทุกคนพูดแบบนี้หมด แล้วเขายื่นมือออก วางบนหัวเธอเบา ฮ่าฮ่า เงารอบตัวเคลื่อนไหวอีกครั้ง มาริกากรีดร้อง แต่เสียงของเธอกลืนหาย ในเสียงหัวเราะแผ่วเบา ของผู้หญิงอีกหลายคน ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในคฤหาสน์แห่งนี้ มาริกานิ่งเงียบ ร่างเธอถูกดึงเข้าสู่ความมืด เงารัดแน่นรอบตัว เสียงหัวใจเธอเงียบหาย ราวกับเวลาหยุดนิ่ง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอนอนอยู่บนเตียงไม้เก่า ในห้องเดิม แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ้าม่าน คุณประกิตยืนอยู่ข้างเตียง ยิ้มบาง ฮ่าฮ่าเหมือนเมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้น ตื่นแล้วหรือเจ้าสาวของฉัน เสียงเขานุ่มนวล แต่สายตานั้น ว่างเปล่า มาริกาค่อยๆลุกขึ้น มองไปรอบห้อง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ในใจของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอจำได้ทุกอย่าง ทุกเสียง ทุกภาพ และรู้แล้วว่าเธอไม่มีวันหนีจากที่นี่ได้ คุณประกิตยื่นช่อดอกไม้ให้ กุหลาบสีแดงสด แต่กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ มันคือกลิ่นเลือด และความทรงจำของเจ้าสาวคนก่อน ฮ่าฮ่ามาริกายิ้มรับ เธอเรียนรู้แล้วว่า ในบ้านหลังนี้ ผู้หญิงที่รอด คือผู้หญิงที่แกล้งเชื่อฟังจนถึงเวลาเหมาะสม แต่อย่าลืม สิ่งที่ดูอ่อนแอ อาจเป็นเพียงการรอเวลาเพื่อจู่โจม เพราะในความเงียบ มาริกากระซิบกับตัวเองเบา ฮ่าฮ่าเธออาจจะเป็นเหยื่อคนต่อไป หรืออาจเป็นคนที่จบคำสาปนี้ตลอดกาล เรื่องราวจบลง แต่เสียงกระซิบในคฤหาสน์หลังนั้น ยังคงดังไม่หยุด